สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาต่อ EP 2ค่ะในการปลูกสวน เราก็มาอัปเดตสวนกันค่ะ อันนี้ก็มีแป๊บหนึ่งนะคะ มี
มี
ข้าวโพดจะไม่ได้แล้วว่า EP 1มีข้าวโพดไหมก็แนะนำไปก่อน
อืม
อันนี้มีกระบองเป็กด้วยใช่ไหม
มาใหม่ใช่ไหมเธอ
ใช่แล้ว ต้นมะพร้าวลูกเบลเลอร์เตอร์เลย สีทองแป๊ดเลย
เธอทำไงให้มันเป็นมะพร้าวยักษ์อะ
ไม่รู้มันเป็นเอง แล้วก็ต้น bamboo แล้วก็แอปเปิลจะไม่ได้ อันที่เราพูดมาไม่รู้ว่าอยู่ EP 1หรือเปล่าก็ จะไม่ได้แล้ว แล้วก็มีมะม่วงด้วย แก้วมังกร มีแก้วมังกร
แก้วมังกรมาใหม่
ใช่ แล้วก็ฝั่งนี้เพิ่งปลูกเมื่อวานนะคะ โอเคนะคะทุกคน
เธอนี่อะไร
ไข่ค่ะไข่
จริงๆมันเหมือนของฉันเลยอ่ะอ้อย
ฟักได้ยัง
ฟักได้แล้ว
เร็ว
อะไรคะคุณสวัสดี
เร็ว ไอ้ตรงต้นแก้วมังกรเนี่ยมันเลยมาตรงทางเดินเหมือนของฉันเลยแต่อันนี้มันไม่ติดหัว
โอเคกิ๊ก
เปิดเลยเปิดแต่นี่มาดูเร็วมาเบลมาเปิด
เปิดเลยโอเคไหม สวัสดีอย่าเหยียบไข่ฉัน
<laughs>
ในนี้มันมีตัวอะไรบ้างอ่ะ
ไม่รู้
เปิดเลย
วัว
ได้อะไรอ่ะ
วัว
เฮ้ย
ฉันจะกรีด
น่ารักก็ เธอมีอะไรที่แม่เอาเต็มยัง
วัวเดี๋ยวขอดูวัวก่อนวัวมันมีอะไรอ่ะ อยากดูวัวก่อนอ่ะ ว่ามันมีประโยชน์ยังไงอ่ะอยากดูอ่ะ
เอามาฝากไว้ที่ฉันปะ
อือฮึเดี๋ยวให้แม่เราดู
เดี๋ยวค่อยดู เฮ้ยแต่ของฉันมันได้กี่ตัวนะ
3
สามหมอฉันเอาหมาไปขายก่อนแป๊บนึง เธอเก็บไว้ก่อน เธอไปรีวิวสวนสัตว์นี้ก่อน
อือฮึอันนี้ก็เป็นสวนแสนดีนะคะ เป็นป่าแถวบ้านนะคะ ป่าแถวบ้าน
มาหลังบ้านสิ
นี่ป่าแถวบ้านใช่ไหม
มาหลังบ้าน
ไม่เชื่อบูกิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วก็แอบดีแสนดีมาเล่นต้นมะพร้าวตกบันไดเลยนะคะ แล้วก็แอบ
เอาไปขายได้ใช่ปะสัตว์อะ
ใช่ว้าย
จริงๆเธอปีนทางต้นมะเขือเทศก็ได้นะเนี่ย
แต่ถ้าเธอมาสวนฉันเธอจะยิ่งกว่านี้อีก
ทำไมอ่ะ
ยังไม่บอกเดี๋ยวก่อนขอไปขาย
นี่เบลเธอเห็นอันนี้ยัง
เห็นอะไรอ่ะ
ข้าวโพดยักษ์อะ
ไหน อุ้ยไม่ก็อุ้ยเกลือชอบเกลือชอบ เกลือชอบ แบมบู11ต้นเลยเหรอ เออ
เธอฉันขายได้แค่10,000เดียวเองอะ
เธอ
ทำไมเป็นอย่างนี้
เธอ
ฮะ
มานี่ก่อนว่ามาที่บ้านเธอก่อน
มานี่ฉันอยู่หน้าบ้านฉันแล้ว
นี่เอาวัวเธอไป
เอามา
ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะให้แม่ดูก่อนนะคะว่าวัวมีประโยชน์ยังไงบ้าง
เอาวัวหายไปไหนเนี่ย
เธอไปวางที่พื้นบ้านเธอ
แป๊บนึงสิ วาง เธอมาดูสวนฉันก่อน เธอเอาสันดีหายไปไหนอะ
แต่รีบไปอยู่สวนตัวเอง
ดูนี่มาดูสวนแม่แม่มี ตรงนี้เดินไม่ได้เลย เนี่ย
ไม่โอ้
ติดไหม
เห็น
คล้ายๆกับสวนฉันเลยอ่ะติดแบบเนี้ย
มีตะ <laughs> มีอะไรนะแก้วมังกรชนกัน แล้วก็มีมะม่วงอันใหม่มาเห็นยัง
อือฮึ
แล้วก็ฉันจะบอกว่าฉันลบทิวลิปยักษ์ไปเมื่อวานอ่ะ
หมูคิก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 
อันนี้มีแอปเปิลยักษ์ นี่
แอปเปิลยักษ์
แอปเปิลยักษ์เห็นยัง
อือฮึแต่แป๊บนึงฉันจะไปดูของซื้อก่อน
เอ้ยแล้วฉันมี tomato ยักษ์ด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไหน
เฮ้ย ฉันเผลอเก็บ tomato ยักษ์ไปเหรอ เธอฉันเผลอเก็บ tomato ยักษ์ เนี่ย
เฮ้ย
ฉันเพิ่งเก็บเมื่อกี้นี้เลย
โอ้
เนี่ย
โอ้ โอ้
ฉันเผลอเก็บ tomato ยักษ์ไปละไปขายก่อน ขอไปขายก่อนเศร้า
ตาลา เดี๋ยวฉันจะเก็บของไปขายก่อนนะหลาน
เศร้า
นี่ เก็บ
มือชอบไปโดนเป็นไหม
เคยแป๊บนึงฉันจะไป
แล้วมันก็เก็บมา
เก็บแก้วมังกรก่อนเนี่ยฉันอยากได้ อีกฝั่งหนึ่งโอ้ย ยากลำบาก คุณสวัสดีค่ะคุณไม่ต้องอวดเลยนะคะ
ไม่ได้อวดค่ะแค่จะเอามาให้
อุ้ยอันใหญ่มากเลย
ฉันให้อันนี้ก็ได้
มูชิกิ thank you
ที่เหลือเอาไปขาย
แป๊บนึงนะ
โคโคนัทกับ
ฉันจะ แป๊บนึง อืม อืม อืม
เดี๋ยวฉันมาเข้ามาแป๊บนึงนะ
เธอทำอะไรอ่ะ
อือฮึ
เธอ
เก็บแก้วมังกรแบบพิถีพิถัน
แป๊บนึง
เบลคอยติด
ติดอะไรจ๊ะ
มาดู
วายเธอไม่ได้ติดหรอกเพราะฉันปีนขึ้นไปตรงนั้นว้าฮ่า ฉันเคยปีนขึ้นไปตรงนั้นจ้ะ
นี่ฉันปีนขึ้นมาได้แล้วถ้าเธอคิดว่าเธอขึ้นมาได้เธอก็ขึ้นมาเลย
ไหน อะ
วัวช่วยให้พืชโตเร็วขึ้น 1.212 เท่า
เธอฉันเก็บสีทองเลยได้ไหมอ่ะเนี่ย มะพร้าวอ่ะ
แล้วแต่เธอ
ลูกยักษ์กับสีทองอ่ะ
แล้วแต่เธอ
อุ้ยกลัวจังเลย
แต่ฉันเสียดายมากเลยเนี่ย
แม่ฉันร้องไห้แล้วค่ะ
ฉันเพิ่งเก็บ tomato ยักษ์ จะไม่เก็บทิวลิปยักษ์ มีอะไรมาขายเพิ่มมั่งปะ
เออให้อีกสองอย่างเบล
แป๊บนึงค่ะแป๊บ แป๊บขอเก็บมะพร้าวก่อน
มีบามบูขายอยู่นะ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันไหน ขอบคุณค่ะ
อีกอันนึง
โอ้โห my god ฉันต้องโชว์ลูกมะพร้าวยักษ์ให้เขาดูแล้วใช่ไหม
เธอ โอ้โห
นี่เห็นไหมคะ
เธอมีมะพร้าวยักษ์ส่วนฉันมีหาตับนะ
เมื่อกี้ฉันขายโทเมโต้ยักษ์
อู้ขายได้ 80,000 ฉันไปขายนี้ดีกว่ามะม่วงยักษ์
มีข้าวโพดยักษ์
เธอเก็บผลไม้ยักษ์มาโชว์กันไหม
อือหือ
คนละอันแสนดีมีปะ
สวัสดีมีไหม สวัสดี
อะไรหรอ
เธอไปเก็บเธอมีมาผลไม้ยักษ์ไหม
ก็นี่ไงที่ฉันถืออยู่
อุ้ยฉันก็มีเหมือนกันอย่ามาดู
แสนดีถืออะไรอ่ะ
กันว่าใครจะมียักษ์มากที่สุด
เก็บผลไม้ยักษ์ไปขายคนละอันกัน
ฉันเก็บผลไม้ยักษ์มาแล้วจ้ะ
เธอเก็บอะไรมา
แป๊บหนึ่ง
ไม่
นี่
แล้วแสนดีได้อะไร
จริงๆอันนี้ฉันก็เคยมีนะแต่ว่า ข่อยขายไปแล้วที่มีคนให้อ่ะ
แล้วตอนนี้แสนดีมีอะไรยักษ์
โอ้ยมะม่วงเอ้ย แล้วแม่แก้วมังกร
แป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อนว่ามันยักษ์พอไหม
โอ้
ไม่ยักษ์แกผิดอันแป๊บนึง <laughs> ของแสนดีอ่ะมีอะไร
มะม่วงเอ้ยไม่ใช่
มะม่วงเหมือนกันเหรอ
อะไร
ไม่ใช่
อะไรนี่มันข้าวโพด
แป๊บนึงฉันมันแตะไม่โดนใครเลย
มาเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
อันเนี้ยยักษ์อยู่ เก็บให้หน่อยมันเก็บไม่ได้อ่ะ โอเคมาโชว์ข้างหน้ากันเฮ้ยเธออย่าเก็บทิวลิปนะ
ไหน
ปะ ยังไม่มีไปเลยมา
ทำไมฉันเก็บแล้วทำไมของเธอไม่เห็นมีเลย
อยู่ในกระเป๋าข้างบนมานี่เดี๋ยวฉันเอามาเอง
แป๊บนึงนะคะทุกคน สาลีเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยมาโชว์เดี๋ยวค่อยมาโชว์สาลีเก็บก่อน
ไม่ใช่อันนี้อ่ะ
แค่
นี่
นี่มาโชว์ข้างนอกค่ะเก็บก่อนเก็บก่อน
ปะอุ๊ยแป๊บนึงขอเก็บก่อนเดี๋ยวออกจากไร่ไม่ได้
นี่
มาเร็วมาเร็ว
โชว์ไร่ใคร
อันนี้ของแสนดีใช่ไหมะอันนี้ของฉัน
โอ๊ยอย่าเพิ่งฉันกดผิดโอ๊ย นี่
ฉันใหญ่กว่า
ก็ของเธอเป็นมะพร้าว
เธอฉันเล็กสุดเหรอเนี่ย
ยืนเรียงกัน <laughs> ยืนเรียงก่อน
แสนดีเล็กสุด
ยืนเรียง ได้ยัง
ได้แล้ว
ของเธอใหญ่สุดเหรอมะม่วงมัน
ใช่
ไม่สวยอ่ะ
ใหญ่สุดอยู่แล้วปะ
ไปดีกว่า
ไปขายแล้วเหมือนกัน
ขายได้
ขายด้วย
โอเค 120,000เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้ดูเลขตัวหลัง
นะ ฉันได้120,000เหมือนกัน
ฉันไปเก็บ
ฉันได้1,000
ฉัน
ฮะ <laughs> ดูผิดเปล่า
อี
ขำแทบจะไม่ออก
ฉันได้120,000เหมือนกันแต่ฉันขอไปปลูกแครอทก่อนนะ
นี่ขอ โอ้ไม่ใช่อันนี้ เก็บมะม่วงมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ยลูกเล็ก ติดมะม่วงบ้านตัวเองอีก แค่ได้เท่าไหร่คะ50,000โอเค ว้าว
เป็นไร
ไม่ได้
ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรอยากแต่ว่า
ของเธอเธอไม่เอาต้นไม้ออกมั่งเหรอพวกบลูเบอร์รี่อ่ะเพราะมันถูกมาก
ฉันก็จะเอาออกนี่แหละแต่ฉันรอซื้อต้นแก้วมังกรอยู่เนี่ยที่รู้
ฉันขุด ฉันขุดบลูเบอร์รี่ทิ้งไปตั้งส่วนหนึ่ง
ฉันรอแก้วมังกรมันมาเนี่ยฉันได้ซื้อ
ฉันมีแก้วมังกรสามต้น
โอ้ยโทรศัพท์ไหล
โอ้ยโอ้ยโทรศัพท์เลย เก็บอันนี้ อันนี้ด้วย แล้ว ไปแล้ว
เบลมาดูผลงานฉันสิฉันเอา
เฮ้ยแก้วมังกรสีทอง
ฮะ
อืมใช่
เบลผลงานฉัน มาดู
อะไร แสนดีจะอวดใช่ไหมล่ะรู้เลย
เปล่าฉันขุดออกแล้ว
<laughs>
โล้เลยตรงนี้โล้นมากโอ้ยกระตุกกระตุกสวนพอเข้ามาสวนแสนดีทีไอกระตุกทุกที
เออกระตุกอ่ะ
ก็ดูบ้านแสนดีดิ
เปล่า
สวนหลังบ้าน เก็บแก้วมังกรทองดีไหมอ่ะ
แล้วแต
เก็บ่ดีกว่าจะได้มีเงิน
แต่เขาบอกว่ามันขายไม่ได้ราคาไม่ใช่เหรอ
อะไร
ราคามันน้อยปะ
แป๊บนึงขอดูก่อน
หรือว่าเยอะลองขายดู
แป๊บนึง
ได้เท่าไหร่
130,000เท่าไหร่ก็ไม่รู้
อุ้ยก็ได้เยอะ
แต่ฉันร่วมกับของอื่นด้วยนะ
อ๋อ เขาเห็นลูกมันยังเล็กอยู่อ่ะเมื่อกี้อะ
แบมบูเต็มบ้านเต็มเมือง แบมบูเต็มบ้านเต็มเมือง นี่โอ้ยโอ้ไม่เป็นไร
ตอนนี้บ้านฉันไม่มีต้นบลูเบอร์รี่แล้ว
อันนี้บ้านแค่ไม่มีชื่อไม่มีแล้ว ขายได้ 1,000 โอเคเยี่ยมยอดไปเลย แสนดีเธอขุดต้นบลูเบอร์รี่ออกไปจริงดิ
ก็มันเยอะเกินอ่ะเอาไว้ปลูกต้นไม้ใหญ่
โอ้จริงเดี๋ยวฉันจะขุดออกไปด้วย บ๊ายบาย วายแมวเยี่ยว
โอ้ยหัวติด
ขุดออกไปด้วย ลาก่อนเนี่ยบลูเบอร์รี่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อะไรมา มีอะไรขายบ้างอะ
ในที่สุด
กำลังดู
บ้านฉันก็บอกมีบลูเบอร์รี่สักที
โอ้ฉันก็ขุดบลูเบอร์รี่ออกไปแล้ว
ทิ้งหมดเลยเหรอ
ใช่ ฉันทิ้งหมดเลย
ไม่เหลือไว้เลยเหรอ
ฉันเพิ่งเก็บบลูเบอร์รี่มาสองอัน
ฉันก็ทิ้ง
ฉันยังเหลืออยู่ข้างหน้านิดนึง
แล้วข่อยก็ซื้อบลูเบอร์รี่ไปปลูกใหม่
อ้าว
เพื่อ <laughs>
<laughs>
เพื่อ
เหลือเชื่อกับ แสนดีเหลือเกินทุกวันอะ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรไปปลูกเลยอะตอนเนี้ย เธอมาดูนี่ดิ
หืม
ฉันนึกว่าหัวล้าน
ฉันซื้อทับทิมมา
ลูกเล็กมาก
แก้วมังกร ฉันเก็บอันนี้ไปขายดีกว่า
เพราะฉันเดินติดไปหมดเลยอะ
ขนาดไม่มีต้นบลูเบอร์รี่มันยังแหลก
เธอเก็บผลไม้เอาไปขายบ้านดิแม่
แบบ
ฉันก็เก็บอยู่แป๊บนึง
หนูก็เก็บอยู่เนี่ยตอนเนี้ย อุ้ยหนูเก็บแช่แข็งไปด้วย
ฉันเดินแทบจะไม่ได้เลยมันติดต้นเนี่ยติดใบไม้ไปหมดเลยอะ
นี่ โอเคมาดูหน่อยซิว่าลูกไหนใหญ่สุด 1 2 3 4 5 6 7 8 9
เธอเก็บ
40
มะม่วงหมดต้นเลยเหรอ
อือฮึ มันยุ่งยากมองหนูมองอะไรไม่เห็น เอาไม้เอาไม้สัตว์ดีเอาไม้เอาไม้
เธอ
อะไรหรอ
เอาไม้
ฉันมีมะเขือเทศสีทอง
อ่า
เดี๋ยวฉันให้ลูกนี้ละกัน
เดี๋ยวฉันขอไปขายก่อนแป๊บนึง
เออไม่เอาดีกว่าบล็อกเล่น
แมวอ่ะฉันอุตส่าห์ให้เธอตั้งเยอะแยะ
ได้เดี๋ยวให้ จะมี
แลกกับ tomato เรืองแสง
เธอฉันได้เมล็ดแอปเปิลมาฟรีอันหนึ่ง
เอา คุณแสนดีคะแล้วคุณอยากได้อะไรอ่ะ
ฉันไปหาที่ปลูกก่อน
ส่วนเธอดูแบบ เหมือนของหมดเอาอะไรก็ได้
เธอมะเขือเทศสีทอง
อ่ะ ไม่ก็เอาอะไรก็ได้ใช่ไหม
มันน้ำเต้าหู้เลยอะ
ฉันเจอแล้ว
ฉันปลูกต้นแอปเปิลก่อนโอ๊ยเข้า
นี่มานี่มานี่ฉันเห็น นี่
โอ้โห
ฉันเพิ่งเห็นเมื่อกี้ เอาไป ยืนอยู่นิ่งๆดิ
ก็ยังดีที่มาเป็น ที่ก็ยังดีที่มันเป็นสีทองนะ ไปขายกัน
3,000เฮ้ยเธอแมวลอยฟ้า เธอ
ฮะ
แมวลอยฟ้า แมวบ้านฉันนี่แหละ หมายถึงในเกมนะไม่ใช่ในชีวิตจริง
โอ้ my god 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 โอ้ my god
เดินทะลุได้ด้วย Amazing Thailand เวอร์
ฉันปลูกแอปเปิลตรงนี้แหละ
หรือว่ามันจะยืนบนต้นบลูเบอร์รี่ที่เธอขุดออกแต่ว่ามันยังอยู่อ่ะเบล
เออจริงสัตว์ดินฉลาดที่สุดในโลกเลยใช่ไหมทุกคน นี่ไงขึ้นมาได้ละ มาเล่นซ่อนแอบกันบ่ สวัสดี
ได้ในสวนฉันเนาะเพราะว่าสวนฉันรกสุด
แต่ที่รู้เพราะเธอขุดบลูเบอร์รี่ออกไปมันโล่งอ่ะ โล่งเลยด้วย
ก็ไม่เห็นเป็นนะก็เธอบอกให้ขุดไม่งั้นมันเกิดรกสีรก งั้นเดี๋ยวฉันเอาไปปลูกใหม่ให้
โอ้ไม่ต้อง
เก็บไว้ปลูกต้นไม้ใหญ่ๆ
สวัสดีหาชนะ
แป๊บนึงขอเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์ก่อนในไลน์ ข่อยจะเปลี่ยนแล้ว
<laughs>
เธอจะเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
อ้าวฉันลืมอ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเล่นเกมก่อน
อือฮึเค
หาฉันให้เจอนะอย่าเพิ่งฉันยังซ่อนยังไม่เสร็จ
อือฮึ
โอ้ย
เสร็จแล้วบอกเด้อ
โอ้ย แป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ โอ้ย
มีอะไรมาขาย
เดี๋ยวข่อยมานะเกียร์ช็อปรีเซ็ต
ไปด้วย
ไม่มีอะไรเลย
อ้าวแล้วเธอบอกซ่อนเหรอ
ให้ซ่อนแล้วหาที่ซ่อนให้เจอ
ของฉันไม่มีอะไรเลย
เหมือนกัน
ไปเก็บมะม่วงต่อดีกว่า คือเราอยู่ในแมปเนี้ยเป็นชั่วโมงเลยใช่ไหม
ใช่จะอยู่แบบนี้เป็นชั่วโมง
อืม
ฉันจะให้มินนี่มินนี่หยุดก่อนมินนี่หยุดก่อนมินนี่มินนี่ เออ โอเค
อย่าบอกนะฉันเผลอเก็บแอปเปิลยักษ์ขอไปดูก่อน จริงด้วยเธอ ฉันเผลอเก็บแอปเปิลยักษ์
สมน้ำเบอร์
โอ้ยเธอดูฉันเดินติดติด
สม
เธอฉันเผลอเก็บแอปเปิลยักษ์ นี่
โมเค้กเค้กเค้ก
เนี่ย
ไปเล่น MM2 กันบ่
เศร้าอ่ะได้
โอเคมาจบคลิปก่อนมาจบคลิปก่อน
อ่ะนี่ มาจบคลิปมา
มาจบคลิปเร็วๆหน่อย แม่บังหน้าตัวเองหมด
แล้ว ไม่เป็นไร อายเขินเป็น introvert
เป็น introvert มากเลย
ได้ยัง
แบบ
เอ้ยอย่าเพิ่ง
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปนะคะ บ๊าย